Fried Chicken แต่งตัวเป็นปีกไก่ทอด น่ากินมากเพื่อน อ่ะ แต่ว่าเรามาอยู่ใน map นี้นะครับ map นี้ Sonic Speed Simulator นะฮะ เคยเล่นไปแล้ว ปลดล็อก skin Sonic มาแล้ว ต่อไปก็ Tails นะฮะ เจ้า Tails อยู่ที่ Emerald Hill ตรงนี้เป็น world ที่ 3 นะครับ เราต้องผ่านทางไหน Complete Emerald Hill Obby ก่อน น่าจะต้องผ่านตรงที่ Sandy Hill ตรงนี้ ผ่านจากโซนที่ 2 ไป เป็น map ที่ทำออกมาได้ดีมากนะฮะ กราฟิกระบบการเล่นนะครับ คือถ้าเกิดดูข้างๆอย่างนี้เนี่ย ดูเหมือนเกม Sonic เลยนะ เหมือนแบบ Sonic วิ่งไปนะฮะ แต่นี่คือ Roblox นะครับ Emerald Hill เป็น obby อยู่ตรงไหน นี่หรือเปล่า ต้อง rebirth ก่อนหนึ่งครั้งถึงจะไปได้ผม rebirth ได้แล้วนะฮะ แต่ว่ามันเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม มันเหลืออะไรไว้ให้บ้างอะ rebirth จะได้ reward เป็นวงนะฮะ เอาไว้ซื้อสัตว์เลี้ยง เลเวลสูงสุด 75 ตอนนี้คือสูงสุดคือ 50 นะครับ rebirth หนึ่งครั้งแล้วก็คูณ 2 ทุกอย่าง สัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่เขาเก็บไว้ให้ไหม ผมว่าไม่เก็บไว้ให้แน่เลย อ่ะ rebirth ก็ rebirth มา หายแน่เลยครับ เอ้ยยังอยู่ เอ้ยดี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 สัตว์เลี้ยงยังอยู่ อันนี้ก็ไม่หายด้วย เงินอันเก่า ยังเปิดได้อยู่ฮะ อย่างนี้ก็ไปได้เร็ว เรามาที่ตู้นี้เลยดีไหม600 ตู้นี้1,000 1,000ดีกว่ามาจำได้ว่ามีอีกตู้หนึ่งอยู่บนเขา ได้ rare มาตัวหนึ่งฮะ 10%โอ้ มันรวมได้นะฮะ uncommon ตัวสีม่วงบวก 20 XP บวก 2 วงนะฮะ อันนี้คือตัวเก่าที่เรารวมมาแล้ว แล้วก็เลเวลสูงแล้ว อันนี้ rare common uncommon rare ดีกว่าใส่อันนี้มา ตัวนี้เดี๋ยวค่อยรอ evo นะครับ สีชมพูกับสีขาว 2 ตัว นี่วิ่งได้แล้ว โอ้โห กลางปีกแล้วฮะ กลางปีกแล้ว ดีมาก Sonic ฟาร์มง่ายขึ้น พอมีสัตว์เลี้ยง ไปได้ยัง Emerald Hill ไปได้แล้ว ต้องผ่าน obby ก่อนนะฮะตรงนี้ พุ่งไปตรงนู้นเลยได้ไหม ถึงไหม ถึง แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ ถึงไหม ถึง กระโดดขึ้นไปข้างบน ไม่ถึงแฮะ กระโดดไป แล้วก็มาอันนี้ ถึง มาอันนี้ ขึ้นไปข้างบน มาตรงนี้ เย้ Emerald Hill world ที่2 2หรือ3นะ3ใช่ไหม ใน world นี้มีเจ้า Tails ซ่อนอยู่นะฮะ อยู่ตรงไหน ต้องหาบัตร นู้นหรือเปล่า บัตร Tails ข้างบนนี้หรือเปล่า เหมือน speed ยังไม่เยอะนะฮะตอนนี้ speed ยังช้าอยู่ ฟาร์มก่อนดีกว่า มีที่เด้งอยู่งี้ด้วย ตู้สัตว์เลี้ยงใช้เท่าไหร่ 8,000 เลยเหรอ ไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยฮะ มันจะร่วงไหม โอ้เฮ้ย เท่มาก เฮ้ย เจ๋งมาก เจ๋งมาก ของเล่นเยอะ อันนี้ก็อีกตู้หนึ่งฮะ ผมหาทางขึ้นไม่เจอ ขึ้นตรงไหนเนี่ย มันต้องกระโดดไป จากทางนู้น จากทางนู้น โอ้ยหายากแฮะ ไม่ได้อะมันไม่ถึง อ๋อ มันต้องวิ่งแบบเปลี่ยนด้านมา เปลี่ยนมุมกล้องมา มองไม่เห็นทาง <laughs> เนี่ยมันมีที่เด้งอ่ะ มันมีที่เด้งอยู่ตรงนู้น แต่ว่าจะไปยังไงให้มันถึง อ๋อ มันถึงอยู่แล้ว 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 โอเค โอ้เดี๋ยวโอเค โอเค อ่ะฮะ พุ่งไป ตรงนี้อีกตู้หนึ่ง เย่ อ้าว เป็นตู้เซฟ ข้างในไม่เห็นมีอะไรเลย เอาไว้ทำอะไรเนี่ย Tails อยู่ในนี้หรือเปล่า เจ้า Tails ตอน Sonic เป็นบัตรฮะ บัตร Sonic แล้ว Tails อยู่ไหน ข้างบนนู้นหรือเปล่า ไปทางไหนไงต้องมาจากตรงนี้ ไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึง เดี๋ยวนะ ไม่แน่ ไม่แน่ วิ่งไปดูก่อน หมุนเป็นเกลียวไป เบรกเบรกโอ้โห Sonic วิ่งเร็วเกินนาย เด้งมา แล้วก็เบรกก่อน ไปด้านนู้นได้ไหม ถึงไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นตู้เซฟเหมือนกัน อีกตู้หนึ่ง อ๋อ นี่ไงบัตร Tails เจอแล้ว เจอแล้ว ไป มาทางนี้ อ่ะฮะ โอเค เย้ Tails เรามาแล้ว ปลดล็อก skin Tails มาเลย นี่ น่ารักมาก มีความพลิ้วไหวนะฮะ แล้วต้องใช้หางบินใช่ไหม Tails บินได้ไหม หมุนตัวได้ เหมือน Sonic นี่ไง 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 วิ่งแล้วหางบิน <laughs> เฮ้ย เท่มาก rebirth แล้วไม่หายนะ skin โอเคอยู่ สัตว์เลี้ยงก็ไม่หาย แค่ต้องฟาร์มเลเวลกับ speed ใหม่แค่นั้น ตู้สัตว์เลี้ยงโซนนี้เหมือนจะมีแค่ตู้เดียวตรงนี้นะฮะ ซึ่งไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างนั้นเราไปเปิดตู้แรกดีกว่า แล้วก็รวม EVO แล้วค่อย rebirth เท่มาก <laughs> บินได้ เจ้า Tails rebirth รอบต่อไปคือ อ๋อ ต้องเลเวลเต็มก่อนถึงจะ rebirth ได้ อย่างนั้นก็ต้องฟาร์มก่อนฮะ แล้ว5 rebirth โอ้โห5 rebirth ถึงจะไปได้ โอเค มาเปิดสัตว์เลี้ยงตู้นี้ เอามาอีโว ตัวสีชมพูอยู่ตู้ไหนอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีตัวสีชมพูไม่ใช่เหรอ มันต้องมีสิ อ๋อ หรือว่าแสง มันทำให้ดูเป็นสีชมพู ได้สีม่วงมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะฮะ เอ๊ะหรือว่าผมเปิดคนละตู้ตอนแรก ไม่สิตู้นี้แหละ1,000มีตู้เดียว ตัวสีขาว5ตัวแล้ว จากบวก10บวก1นะฮะ อีโว เป็นบวก50บวก5ตัวนี้มันเลเวล6มันเยอะกว่า แต่ว่าอันนี้ ถ้าเอามาฟาร์มก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วตัวสีชมพูคือตู้ไหน สีม่วงได้มา2ตัว ถ้า อีโวได้ก็น่าจะเยอะอยู่ rebirth ได้แล้ว rebirth มา นี่ไงสีชมพู uncommon แต่ในนี้ อ๋อ คืออันนี้เขาเขียนผิด เขาวางรูปผิดฮะ <laughs> ก็ว่า โอเค สีม่วง ครบ5ตัว เจ้าตัวสีม่วง จาก 82 อ๋อ นี่เลเวล6แล้วนะฮะ อ่ะ อีโวมา 413บวก47 ครับ ตัวนี้ออกไปเลย แล้วถ้าเกิดเรา rebirth ตรงนู้นจะโดนเด้งกลับมาไหม อาจจะโดนเด้งกลับมา 99 แล้วฮะ สุดท้าย จะโดน warp ไหม ข้ามมา แล้วก็พุ่งกลับไป เรียบร้อย rebirth ได้ rebirth กลับไปโซนแรก ว่าแล้ว โอ้ <laughs> กลับมาเดินใหม่อีกครั้งครับ เดินแบบ Tails เดินเท่ๆ ไม่เป็นไรสัตว์เลี้ยงเราโอเคแล้ว 38,000แล้ววงตอนนี้ เยอะมาก โอเค rebirth ได้ ขาดอีกหนึ่ง rebirth อีกหนึ่ง rebirth เท่านั้น มา <laughs> เดินช้าต่อ ค่อยๆเดินไป จริงๆมันมีอีกกี่ world นะ อ๋อมีแค่อันเดียวฮะ สุดท้ายแล้วตรงนี้ Snow Valley ปลดล็อก skin Tails นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกโซนทั้งหมด ถือว่าเคลียร์ เกือบแสนแล้วฮะวง 80,000 กว่า เดี๋ยวเข้าไปดูโซนสุดท้าย ว่ามีตู้ใหม่ไหม เนี่ยฟาร์มตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย โซนหลังๆฟาร์มยาก มันวางกระจัดกระจายนะฮะ วิ่งยาก อันนี้วิ่งง่ายมาก rebirth 150 โอเคครับ อีก 40 เลเวล ตาเริ่มลายแล้ว <laughs> วิ่งเยอะๆแล้วตาลาย มันเริ่มวิ่งยากเลยด้วยไงพอวิ่งเร็ว เอ๊ได้แล้ว rebirth มา โอเค สุดท้าย เราก็ไปตรงนู้นได้แล้วฮะ เก็บ speed อย่างเดียวตอนนี้ เดินไปเจ้า Tails 170,000แล้วอะวง โซนใหม่อยู่ไหน โซนใหม่อยู่นี่ เอาละฮะ Snow Valley Obby ต้องผ่าน Obby ก่อน กระโดดไปเลยได้ไหมล่ะ กระโดดมาเลย โอ้โอ้ล่วงล่วง เบรกก่อน เบรกก่อน ไปตรงไหนเนี่ย ข้างบน ตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ โอเค Snow Valley โซนสุดท้ายมาแล้วครับ โซนหิมะตก มีตู้สัตว์เลี้ยงไหม เงินเพียบ โอ้โอ้โห มันต้องเรียงอย่างนี้ เรียงเป็นทางอย่างนี้ ใช่ มันเก็บง่าย พอมันกระจายแล้วมันวิ่งยาก โอ้โห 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 แต่วิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็วเกิน มาข้างบนตรงนี้ เป็นหีบสมบัติ น่าจะเป็นรออัปเดตนะฮะ ถึงจะเปิดได้ น่าจะอย่างนั้น ตอนนี้ยังไม่มีอะไร มาอุตส่าห์มา <laughs> อุตส่าห์มานึกว่าจะมีตู้สัตว์เลี้ยง ไม่มี ยังไม่มีฮะ น่าจะต้องรออัปเดต อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Sonic Speed Simulator นะฮะ วิ่งจนกลายเป็น Sonic แล้วก็กลายเป็น Tails นะครับ ปลดล็อกมาหมดแล้วนะฮะ เคลียร์เรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ